วันนี้คุณดื่มนมแล้วหรือยัง ดื่มนมเพนมากันแล้วหรือยัง
น้องทีม Red Queen นะคะเดินด้านหน้าเลยค่ะ ค่ะทีมเรามีกี่คนเอ่ย
มี7 คนครับ
โอเคค่ะเรามารวมตัวกันได้ยังไงคะ
ก็ชวนกันในโรงเรียนครับผม ก็แบบเข้ามาก็แบบถามว่าเอ้ยเต้นไหมเต้นเป็นใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแบบแต่ละคนก็มีทักษะการเต้นกันไปอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบเอาเข้ามาเป็นคนทำท่าเร็วเต้นเร็วอะไรอย่างนี้ก็เลยเป็นทีมเลดทีนถึงทุกวันนี้ครับผม
โอ้โห มีการรวมตัวกันแล้วก็คนนี้เต้นเป็นไหมคนนี้เต้นเป็นไหมนะคะ
วันนี้คุณดื่มนมแล้วหรือยังดื่มนมเพนมากันแล้วหรือยัง ต้องการประโยชน์
Yeah, yeah. When I'm walking down the street, they say, hey, sexy. Hey, sexy. When I'm dancing in the club, they say, hey, sexy. Hey, sexy. When I'm driving in my car or I'm standing at the bar, it don't matter where I are, they say, hey, sexy. Hey, sexy. Hey, boy. They loving me so much. Hey, boy. You can look, but you can't touch. Hey, boy. I ain't got no time to talk. Hey, boy. Just shut up and watch me walk.
ก็สำหรับคนที่ยังไม่ไลค์ก็เข้าไปไลค์ให้ด้วยนะครับจะเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยแล้วก็คนไหนที่ยังไม่ได้ส่งกล่องนมวันนี้ก็ส่งได้นะครับส่งได้เรื่อยๆเดี๋ยวเอาไปที่หน้างานก็ได้นะครับแล้วก็ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
อ่า แต่ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งค่ะ